หนึ่งความลับไม่ต้องเสียค่ารังวัดที่ดินแพง นั่นก็คือคุณจะต้องเข้าไปดูในที่ดินคุณก่อนค่ะ ว่าที่ดินของคุณเนี่ยมันเป็นที่รกร้างว่างเปล่าหรือเปล่า ทิ้งที่ดินไว้นานหรือยังนะคะ มันสามารถที่จะให้ช่างรังวัดเนี่ยนะคะเข้าไปในที่ดินเนี่ยแล้วไปรังวัดที่ดินได้หรือเปล่า การรังวัดที่ดินสมัยนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยหลาย ๆ จังหวัดนะยังคงใช้วิธีการในการส่องกล้องอยู่นะ เพราะฉะนั้นนะคะหนึ่งอย่างนะที่เจ้าของที่ดินหลาย ๆ คนพลาดนะคะ คือการที่คุณไปยื่นเรื่องรังวัดค่ะ แต่คุณกลับไม่ได้มาจัดการในที่ดินของคุณ ที่ดินบางแปลงเนี่ยถูกปล่อยรกร้างว่างเปล่ามาเป็นเวลาหลาย ๆ สิบปี คุณก็ไม่ได้เข้าไปถากถางหรือทำให้ที่ดินของคุณเนี่ยมันมันโล่งก่อน และสิ่งที่ตามมานะคะ เวลาที่ช่างรังวัดเขาลงมาแล้วเขาทำงานไม่ได้เนี่ยเขาจะระงับการรังวัดของคุณออกไป และเจ้าของที่ดินบางคนเนี่ยนะคะ นอกจากระงับแล้วเนี่ยมีการยกเลิกการรังวัดครั้งนั้นไป เวลาที่คุณจะมารังวัดที่ดินใหม่ คุณก็ต้องไปยื่นใหม่ เสียเงินใหม่ และเนี่ยแหละเป็นสาเหตุที่ทำให้วันนี้การรังวัดที่ดินหลาย ๆ แปลงนะคะ ถึงได้เสียค่าใช้จ่ายเยอะมาก วันนี้เนี่ยครูได้รับ inbox ได้รับข้อความของเจ้าของที่ดินหลายคนเลยนะคะ ว่าเวลาไปรังวัดทีเนี่ยจ่ายทั้งค่ารังวัดค่าน้ำร้อนน้ำชาค่าโน่นค่านี้ค่านั่นเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งครูจะบอกตรงนี้นะว่าตัวครูเองนะคะ ก็เป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ในการรังวัดที่ดินมาเป็น สิบ สิบ ครั้ง แต่ครูจะบอกแบบนี้นะคะว่าเราต้องรู้ก่อนค่ะว่าวันนี้เนี่ยทำยังไงที่เวลารังวัดที่ดินแล้วเนี่ยเรายื่นเรื่องไปแล้วเนี่ยการรังวัดจะต้องสำเร็จในครั้งนั้น คุณต้องตั้งเป้าแบบนี้ก่อนนะ ตั้งเป้าก่อนว่าเมื่อคุณไปยื่นรังวัด คุณจะต้องรังวัดที่ดินในครั้งนั้นให้สำเร็จ พอคุณคิดแบบนี้เนี่ยสิ่งที่ตามมาคุณจะไปจัดการกับที่ดินคุณหมดเลยค่ะ คุณจะไปจัดการว่าที่ดินคุณเนี่ยมันมีตรงจุดไหนที่ช่างเขาเข้าไปแล้วรังวัดไม่ได้หรือเปล่า หรือมีตรงจุดไหนที่มันจะเป็นปัญหาในการรังวัดที่ดินของคุณ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากการที่ดินข้างเคียง หรือเป็นปัญหาจากในที่ดินของคุณเองนะคะ พอคุณรู้แบบนี้เนี่ยคุณจะไปจัดการทั้งหมดเลย และนั่นแหละมันจะทำให้คุณไม่เสียเวลา และที่สำคัญคือไม่ต้องเสียเงินที่จะไปยื่นเรื่องรังวัดใหม่ เพราะฉะนั้นครูฝากไว้ให้นะคะ เป็นเคล็ดลับสำคัญนะ ที่จะทำให้วันนี้คุณประหยัดในเรื่องค่ารังวัด จ่ายทีเดียวและต้องสำเร็จในครั้งเดียวค่ะ ครูออล่า Kasaetmontree ที่ปรึกษาเรื่องที่ดิน Earth Expert